กราบสบายดีเนาะมาพอกับสองบ่าวน้อยคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็สิมีเนาะแขกมายามอีกแล้วเนาะก็คือทีมงานบิกใหญ่เฮาเองเนาะ เพิ่นสิมาถ่ายเพลงเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นก็ขี่ออกมาเนาะ แล้วก็สิมาจอบบุญหลอดนำว่าพี่ส่ำใดล่ะอัปเดตบุญหลอดเด้อ ตอนนี้เพิ่นกำลังออกมา เดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งให้ใหม่เนาะหลังจากเพิ่นมาฮอดเนาะก็สิประมาณนี้บุญหลอดก็โอ้พี่ได้บุญหลอดกัน บุญหลอด โอ้บุญหลอดพี่ขนาด เจ้าหน้าเจ้าของมาฮอดเนาะ ให้ถ่ายให้ใหม่จักหน่อยเนาะเพิ่นมาฮอดถ้าสิไปลัดเพิ่น ชมบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของบ่าวโยเพิ่นเนาะ จักหน่อยเด้อ อ่าหลังจากน้องเหาะเพิ่นมาฮอดเนาะมีความตื่นเต้นบ่ได้ว่าจังได
สบายดี
อ่าบ่าวโยมาฮอดแน่นอน จังได
โอ้เบิ่งที่ไอ้บิ๊กนัดข่อยแต่เช้าเด้อมื้ออื่น
<laughs>
สิบ สิบเอ็ดโมงแล้วนี่
ถ้า
ท่าเพิ่นบ่ทันสอดซ้ำไปแต่เช้าเด้อเพิ่นว่า
จะได้เพลงนี้มี
ฟ้าวถ่ายฟ้าวแล้ว
ความหมายเกี่ยวกับหยังนี่นะ
เพลงนี้บ่
เออ
อ่าเพลงนี้ก็ความหมายของเพลงก็สิแบบอิหยังวะ อ่าเจ้าผู้เป้ยดอกผมสวยบ่มองควายผู้แขววองก็คือแบบนางเอกหั้นแบบคนงามหั้นนะ
โอ้พระเอกนี่
แม่นพระเอกนี่แบบแกแม่นแบบพวกขี้ร้ายหั้นนะบ่สมกันดอกอ่าเว้าง่ายก็คือนางฟ้ากับหมาวัดหั้นแหละเนาะ
ทุกข์ยากบ่ได้จังได ขี้ร้ายสุด เออใส่นางเอก
พุ่นเด้นางเอกขีดคิ้วอยู่พุ่นเด้
ใส่ ผู้ใด นี่ว่า
เด้นางเอก
โอ้นางเอกงามว่ะ
โอ้สองคนนี่
โอ้ขอสัมภาษณ์เด้อนางเอกเด้อ สัมภาษณ์งามว่ะอุ้ยสัมภาษณ์งามว่ะนางเอกงาม ตื่นเต้นว่านางเอกด้วยจังได
สัมผัสเข้ามาโอ้ย บ่กระตื่นเต้นแหล้วครั้ง
บ่ตื่นเต้นดอก
โอ้
แรกครั้งแรกโอ้โอ้ได้ได้บ่
ครั้งแรกว่ะ เพิ่นดิ้วไปด้นนะ
บ่ได้นอนเว้ย
เพิ่นดิ้วไปด้นนะวะเพิ่นจะกล้ามาแสดงเพิ่น
หน่อยดูไว้ด้วยแหละ
จังได๋จะ
ได้เดี๋ยวบ่ได้เด้อ
คิดจะจะตอบตกลงมาแสดงเอา คิดถือหรือคิดผิดด้วยจังได๋
เปิดประสบการณ์เลย
เป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์ใหม่
เออก็ได้ จักเรื่องน่ะแสดง เอ็ม วี นี่
ๆกำลังสิแบบ
ครั้งแรกติ
เรื่องแรกเรื่องเดียวนี่บ่
แม่น
สิเศร้าเลยบ่ได้จังได๋
ขาย
บ่หยอกกันนะ
เรื่องแรกเลยเรื่องสุดท้ายบ่
เออ นี่สิแสดงต่อดี
อืม
อ่าเด้อฝากติดตามผลงานเพลงบ่าวโยบ่าวบิ๊กเพิ่นเด้อบัดนี้
เงินก็เป็นยังไง แต่คิวก็นางเอกบ่มีคิว
เออนักขี่โอ้งามมีแต่งามๆนางเอกเนาะจะเรื่องมาแน่นอนเนาะบ่าวโยเนาะ
โอ้ย ข้อยคัดข้อยคัดมาอย่างดี
อ่า คักๆนางเอกถ้าติดตามเบิ่งเนาะ
ฝากทุกคนเด้อถ้าไปรับชมรับฟังเพลงใหม่ของเราเนาะ
เออ
น่าจะไวๆนี่แหละบ่โดนดอกคันถ่ายแล้วแล้วก็ตัดประมาณ
อย่า
มื้อหนึ่งสองมื้อ
อย่ารุ่นในเพลงบาจอนยังออกนะคืนนี้ทายบ้านนี่
อืม เพลงบ่จอนไปถ่ายนำหลังข่อยได้ปล่อยก่อนข่อยแล้วเพลงข่อยไปถ่ายตั้งแต่พู้น
เออ
แต่เดือนหลังพู้นยังบ่ทันได้ปล่อย
เนาะ อาเคเนาะถ้าเบิ่งติดตาม
โอเคฝากหน่อยเด้อทุกคนเด้อ
เอ็มวี เนาะ ฝากไว้เด้อบอก
ถ้าไอ้บิ๊กอีกเนาะจักหน่อยไอ้บิ๊กมา
ส่งบ่าวโยเพิ่นเนาะ สบายดีเนาะมาพบกับสองบ่าวน้อยเนาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มาพบกับบ่าวโยพุ่นนะเราห้อง
ตอนนี้เราก็สิมาฮ้องเพลงคั่นเวลาเนาะ
เออสามเนาะ
ถ้าซ้ำไอ้บิ๊กมา
เพลงยังเพลงยังเนาะ เพลงเอาเพลงจะเนาะ
เป็นเพลงของข้อยเองเนาะ
เพลงจะเนาะ
แม่นเพลงให้มันซัวตั้งแต่อ้ายเนาะ
บอกคนชั่ว
บ่บ่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นมักแรงขนาดเพลงนี้เพิ่นว่า
มากเลย
จัดให้เพิ่นหนึ่งผลงานเพลงเนาะ
บอกคนชั่วไม่บ่ไม่
นี่ให้มันซัวแต่อ้าย
เออเอา
เดี๋ยวมาฟังเพลงสดกันเลยเนาะทุกคน เส้นเหล้าแน่แม่เฒ่าสีมื้อนี้สิกินให้มันเมาเหลือใจเจ้าของกับชีวิตเน่าๆสิหากินส่ำนี้บ่เอา มาซัวตาย คนเขาก็เว้าว่ามึงสิมีปัญญาไปหังสาไผ แต่ชีวิตเจ้าของมึงยังสิเลี้ยงบ่ได้เอาเหล้ายาปาปิ้งรุ่นใหญ่มึงบ่อายติ คำก็ว่าบ่ดีคำก็ว่ามันจนนี่คงเป็นเหตุผลที่เจ้าทิ่มอ้ายไปอ้ายมันบ่มีหยังอยู่ต่อไปก็อดตายเขาลือเขาซาว่าอ้ายมันบ่ดี ให้มันซัวตั้งแต่อ้ายขี้เหล้าเมายาเป็นที่หนึ่ง ความหูก็ส่ำหางอึ่งบ่สมเจ้า
ลืม
ให้มันดีแต่เขาหั่นล่ะมีหน้ามีตาขี่รถคันใหญ่ อ้ายมันโง่ความหูบ่ส่ำไผ เบิดมื้อก็ยังเตะขี้ในเลาะกินแต่เหล้าขาว
ถือว่าเบิดไปเนาะ คักเลยเพลงนี้ผมติ้งมากเลยมันอันนี้ดีเว้ย
มือกีตาร์เขาก็บ่คล่องปานใดเนาะเพราะว่าลิ้นลิ้นครั้งแรกเนาะ
บอกว่า กำลังสดๆเลย กำลังสดๆเนาะ
จับจูดจับจูด
จับจูแต่ก็ว่าคักแต่ว่าสั่ง
โอ้ตู่ก็บ่ได้เอามาเนาะไอ้บิ๊ก
ไก่ต้มไก่
จะได้อีละมาจะได้อีละนี่
มาตูดไก่เจ้านี่ละ
โอ้ไม่
เราได้นี้บ่ได้นะบ่เห็น
ใช้ไก่
ฮะ
เราได้นี้บ่ได้อ่ะเนี่ย
โอ้
แล้วสอมนี่ดี
เราหัวสิมาแล้วไล่
มันนั่นมาอะไรนี่
เออ
หนี้ไปไปบนอื่น
โอ้ไก่ขอสำนึกหมดเลยนี่จะได้ล่ะมาจะได้อีละนี่
สบายดีเนาะพี่น้อง
สบายดีนะบ่สิทธิ์เฮาสบายดีเด้อ
อ้าบ่เห็นลงคลิปด้นเลยเว้ยบ่เอฟ
คอยว่า
ซี จะได้บ่เห็นลงคลิปด้นเลย
กองเพ
นี่คือใครแล้วแต่
เท่วะ
มันแบบอยากเลื่อนไปเลยมันถ่ายยากนะ
เออ
จะได้ไอโฟนสิบเอ็ดสิบ่ได้อยู่
เด้อ เอฟ ซี บ่าวน้อยเนาะไผอยากซอยบ่าวน้อยซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ
ไอโฟนสิบเอ็ดเก่านะ
โทรให้โทรหาบ่าวซิดก่อนนะ
ทางนี้ก็
เออ
ว่าบ่าวซิดก็บ่มีคือกัน
ก็มันจะมีจะว่า
บ่มีบ่มี
มีเหรอโอ้เนาะก็ถาเนาะ
คอยก็ยังบ่ได้ถ่ายซ้ำ
ฮะ
โทรศัพท์เพ
ถ้าพี่วะ จะบอกเป็นจะลงคลิป อาจะได้ทาบาบิ๊กไปใหญ่เนาะ
อ่าหัวหน้าแล้วเนาะหน้าซอๆก่อน
ถาเนาะ
ซอ
ยิ้มอะไรยิ้มอะไรมันละลายในหัวใจหัวฮักบอกว่าฮัก
บรรยากาศเนาะจะได้ทาเอ็ม วีเนาะ มาเบิ่งเนาะการถ่ายเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงเพิ่นบ่าวโอ้ย
เฮ็ดได้
โอ้ย
ได้เองกันเนาะ
จะเอกันเนาะบ่ยังมาเบิ่งนางเอก เอ็ม วี เฮาเนาะมีแต่ผมงามเด้อจะได้บ่าวจอนจ้ะ
ข่อยเป็นตากล้องคือเก่า
เดี๋ยวไปจวนเป็นหยัง
บ่น้อยกับแสดงคือกันไหน
ขอแสดงบ่พอนี่
แม่น
ขอแสดงหยังหวะ
แสดงเป็นอ้ายอ้ายนางเอก
บ่ตอนนี้บ่มีกอดมีหยังดิเออ
อ้าวเป็นอ้ายแล้วมันจะไปก่อนเนาะ
เอาแบบห่วงน้องเด้ห่วงน้อง
อ้ายห่วงน้องสิไปก่อนน้องว่าเลย
ข้อยก็มีภาษาคนนี้
เนี่ยจับแสดง
น้อยเดียวติ
น้อยหนึงน้อยหนึง
เออน้อยนึงก็แค่เดียวซะ
อ๋อยางกายกล่องปั๊บบาดเดียว
เนี่ยใกล้
โอ้ยน้อยเดียวโพด
แบบ ฮะกล้องอยู่สิจะก็วิ ยางมาคุ้มกล่อง้ซื่อๆนะยางมาคุ้มกล่อง
โอ เนี่ยนะ
อ๋อยางเสือท่าโตทำ
ว้า
อาจจะเว้นหนา
เออ
เอากูมาฆ่า
เอากูมาฆ่า
มึงให้ใครเป็นก็ได้เหรอ
ทำไมต้องเป็นกู
ตาดำดำยางแวบมาเดียว
กูมาฆ่า
คืออะไร
ตอนนี้เนาะนางเอก เอ็ม วี กำลังสิไปถ่ายเนาะถ้า
โอ้ฟานอนคือเก่าอยู่แล้วเนาะโง่เลย
ยังค่อย
ไปสวนบักทัวเลยบ่นี่
เป็น
ไปไปไปเบิ่งเบื้องหลังเนาะการถ่าย เอ็ม วี เพลงเพิ่น
พอดีได้ใส่หมวกแดง
เออเออโอ้นางเอกใช้นางเอกนี่
นางเอกก็ได้
ผู้นี้วะโอ้นางเอกหมูนางเอกบ่ตัวน่ะโอ้หมูนางเอก
กูได้นางเอก
จะไปนางเอกเป็นนางเอก
เจมิมาเนี่ย
ตอนนี้เนาะกำลังเนาะ
ไปเฝ้าไปเฝ้าพ่อเพิ่น
นั่งห้องก็นั่งเข้าห้องน้ำเนาะ จะได้คักอยู่ดิ
ใส่ได้อยู่
เออแต่ว่าไลฟ์สดขอนี่ห้องน้ำบ่พอ สังกะสีเนาะบ่าวบิ๊กเนาะได้ดิสังกะสีนี่
ได้อยู่
ยังบ่พอสังกะสีมันยังบ่พอหลายแล้วว่าซั่นซะ
ไปที่หมดเลย
ไปแล้วมื้อแลงนี่
โอเคไปไป
เออๆจะไปแอปเปิลสิบเอ็ดนะก่อน
ยังบ่
บ่มีคลิป บ่มันมั่วอะไร
อยู่เนาะ
อือมันมั่วอะไรคือสิเห็นจังติปู้สำคัญคืออันถ่ายตอนนี้สาก
ถุงดำหัวนางเอก
นางเอก ส่งข่าว นางหอยังบ่ทันนางเอกเลย นางหอยังบ่รู้ว่าไผนางเอกเนาะโอ้ถือว่าเนาะ
ไอ้ซิบ
เพิ่นถ่าย
มันเทื่อคือขาวแต่ว่า
มาเบิ่งเบื้องหลังเพิ่นถ่ายเพลงเนาะโอ้แดดบ่ได้นางเอกเนาะสามสิได้เนาะบักถั่วหลายเก็บเลยไปยังถั่วนี่
เออเก็บอีดีเด้อเก็บอีนี้หรอกเพราะว่าจะเอาไปตำกิน
เก็บเก็บอีเอามา
กินกับปิ่งไก่
เอามาเป็นตะเก็บได้เก็บก็ได้
เด้
มาแก่ก็อย่าเก็บได้
เก็บน้ำกัน บ่ใช่นี่ แม่นพี่หนาไปทางพี่
เออเออ
ได้แล้ว
อ่าเอาเบิ่งเบื้องหลังเพิ่นเนาะ
เฮ็ดตำไปเลยบัดนี้ อย่าลืมโฟกัสด้วยก่อน
บู้จะได้บักถั่วบ่มี
นั่นแหละ
บักถั่วขาวนี่บักถั่วเนาะ
ทั่วแหละ จ้า
ไฮเอ็ดหลอกบอก
แน่
<laughs> เอาดินแล้วเอาดินแล้วยัง
บ่แม่น
เก็บไป เก็บเก็บแล้วก็อันนี้เจาะหน้านำเด้อจอนเด้อ บ่แม่นเจาะจังซั่น
สาวนางเอกว่าวันนี้ เอาแม่แม่มันสิมันมันสิเพศเลยนี่
นางเอกย่างมาเด้อแล้วเฮาเฮาถามนางเอกว่าบ่น้อยอยู่บ่ฮะ
พี่นางเอกเนาะพี่
คือเก่าแบบตอนจะถ่ายเมื่อกี้
ไพ่ประทัวแล้วนางเอก
ใส่สินแต้มเนาะ
มุ้ยสินก็กัน
เอาแต่สินแม่จะมาบ่นะ
มุ้ยแม่
ฮะ
มุ้ยแม่ คือกัน
ใจดำอีกแล้ว
ขอโทษขอโทษ sorry
จะก็มีวะ
หึ
จะก็มีวะ
ตายแล้ว
อ่า สา
เจ้ากันเหรอ
สาเก็บบักถั่วอีเนาะ
ดีมันดีเว้ย เออแหละย่างย่างมาแต่อันนั้นแหละ
ปะดะ
ขาวจนดอน ว่าแล้วว่าขาวจนหลอน
นางเอกนะโอ้ตากแดดนักเนาะช่วงนี้
เออย่างออกมา ย่างออกแบบแนมแนมเบิ่งเด้อแบบอ่าย่างน้อยเขา
โอ้ยโปรดักเพิ่นเนาะ
ย่างออกแล้วแนมเบิ่ง สงสัยว่าไผว่ามาวะนะ มาแล้วยังไม่พี่ละ อันดามันฮะ เออย่างมาจะหน่อยแล้วข่อยสิถามเดี๋ยวเจ้าตอบ จะ ตอบว่าบ่น้อยบ่อยู่แล้ว
จะได้ถ่ายเพลงไปเลย เพลงบาอยู่เนาะ อยู่เขารู้สึกยังไงจ้ะ
มีความรู้สึกฮ้อน ทุกคน
โอ้ยเออ ถ่ายตอนขี่ เออแม่แล้วก็จุ้งเอาบ่เนี่ย ฉากนี้ฉาก มีผู้อยู่ผู้ยังอีกเด้
เอาคนหนึ่งมาอยู่
เบาชิดเบาชิด เบาชิดตัว ฮับพละนักส่วนนี้เนาะถือไก่อยู่วะนี่
เออกัดคอได้ป่ะหนึ่งเลือดแตกไป
ขาดูแล้วกำลังตายกัน
เออ
ขาไม่ไงผู้ไปจักเลย ตบเลิกก็ได้ เบาชิดตบเลิกก็ได้
โอ้เมียฝาก
บ่ได้พักนะ มันก็แบบแบบไม่ได้พักของเขาอะนะ โอ้สากนี่จะได้เนาะ ถ้าสิได้สากรถก็เบิดน้ำมันบ่
สาสากตัวนั้นก็อันตรายล่ะ
ตัวไหน
โยนใส่หัวกันน่ะแตกแล้วนะ
ว้ายบ่ได้สากนะ
เอาเลยเลยเอ้ามันคือซูมเองมันวะ
ซูมเองไปเองยังว่าถ่ายยาก
เอาเอา
หลังจากเฮาถ่ายคลิปแล้วเนาะมากินไก่เนาะ
อ่าไทย ไอเอ็ม บี แล้ว
เออถ่าย เอ็ม วี แล้วเนาะ
ถ่ายคลิปแล้ว ก็ถ่ายคลิปอยู่เด้นี่
ถ่าย เอ็ม วี เพลงเบาอยู่หมดแล้วเนาะ
โอ้ใส่เคสอีกวะนี่
ของมันไหนเลย
เรียกอะไรบ่
เดี๋ยวได้เพลง
อาจารย์แม่นวะ
ตาเพลงใหม่เนาะ มือได้เขาปล่อยเพลง แม่จักบ่
อีกประมาณมือหนึ่งสองมือเมื่อมือแรงก็ตัดล่ะ
ตัดมือมือเนาะ คือบาจอนนั้นตายบ้านมือปล่อยมือ
บาจอนทายปุ๊บเมื่อตัดปับปล่อยปุ๊บ
อยู่ก็หยุดปั๊บเลยเนาะ
บิวกับยู
ภาษาภาษานี่เองนี่แต่
มันจะ มาใส่หอยวันนี้
ลองเบิ่งจ้ะ
กล้องเนี่ย
แล้วจะไปกล้อง
มามากับอะไร
สวัสดีนางเอก
บ่แม่นแล้ว
โอ้แม่นบ่
พี่พี่
เด้นางเอกก็ ตีหมากับผู้นี้เนาะ นี่ตุ้ย
แล้วมันคือเป็นขาว
โบ เดี๋ยวเด้อบ่น้อยเด้อ โอ้ย
เป็นจะได้เข้าไปจ้ะ
เขาว่า
หมูเอา
หักร้ายเขาว่า
เดี๋ยวจุนาเข้ามาเนาะ
อืม
เอาจกขี้เพียใส่กันเด้อ
อืม
เจิดเจิด
ฮะ
เจิด
เกิดบ่อ๋อ
เบิ่งกับว่าเป็นตะหัวน้ำดอกแจ๊